ใบรับรองสายพันธุ์นั้นสำคัญชะไหนถ้าสมมติคุณปลูกไปแล้วคุณไม่มีใบตั้งแต่แรกเขาเรียกว่าต้นกล้าเถื่อนถ้าปลูกไปแล้วส่งออกไม่ได้ทุกอย่างจบ สวัสดีครับพบกับผมคุณโต้งไผ่ยักษ์และบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เราจะมากล่าวถึงเรื่องของใบรับรองสายพันธุ์นี่สำคัญยังไงนะครับก็คือมันสำคัญต่อการที่จะส่งออกได้หรือไม่ได้ของไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนไม้ชนิดนี้นะครับคือไม้พยุงไหหลำหรือพยุงเวียดนามทางภาษาจีนก็คือเขาเรียกว่าไม้ฮวงหัวลี่นั่นเองนะครับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมันเป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนใช้เวลาปลูกแค่เพียงสิบปีนะครับก็สามารถขุดขายได้จริงตอนนี้เกษตรกรในประเทศไทยมีความสนใจมากครับตื่นเต้นเฮฮากันเหลือเกินนะครับว่าไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนมันปลูกได้ในประเทศไทยนะครับใช้เวลาปลูกแค่ไม่นานนะครับปีสองปีท่านปลูกมาแล้วปีหรือสองปีเนี่ยตอนนี้ความสูง สี่ถึงห้า เมตรหกเมตรนะครับถือว่าโตเร็วมากในประเทศไทยแต่สำคัญที่ผมอยากจะให้เกษตรกรผู้ปลูกได้ทราบนะครับก็คือว่าไม่ใช่ว่ามันไม่สำคัญนะครับใบรับรองสายพันธุ์ขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องแบบนี้อันนี้คือตัวอย่างของการขึ้นทะเบียนถูกต้องต้นกล้าทุกต้นนะครับถ้าขึ้นทะเบียนถูกต้องกับสำนักคุ้มครองพืชนะครับก็คือไซเตสประเทศไทยเพราะไม้ในสกุลเดอร์บิเกียสกุลพยุงติดบัญชีสองไซเตสนะครับไซเตสก็คือหน่วยงานอนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองสายพันธุ์พืชและสัตว์ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ชนิดใดก็แล้วแต่ที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์แล้วไม้ในสกุลเดอร์บิเกียก็คือพยุงเนี่ยมันติดบัญชีสองไซเตสเราต้องแสดงการนำเข้านะครับจากประเทศต้นทางประเทศต้นทางเราต้องขออนุญาตก่อนนะฮะประเทศจีนจะต้องอนุญาตให้เรานำเมล็ดจากประเทศจีนเข้ามายังประเทศไทยแล้วก็ติดต่อทางสำนักไซเตสของประเทศไทยรู้ด้วยกันนะครับชำระภาษีให้ถูกต้องทุกอย่างแล้วขออนุญาตขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องท่านถึงจะสามารถออกใบพพสิบหกเพื่อที่จะปลูกได้ตัดได้ขายได้และส่งออกได้ให้ถูกต้องตามกฎหมายอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับนี่คือใบอนุญาต Export Permit เราสามารถที่จะส่งออกต้นกล้าไม้ฮวงหัวลี่ชนิดนี้นะครับออกไปยังหลายประเทศแล้วตอนนี้นะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เราทำให้ถูกต้องตามกฎหมายส่งออกไปยังประเทศสหภาพพม่านะครับเมียนมาลาวกัมพูชาตอนนี้เราส่งออกเมียนมาเรียบร้อยเราจะโชว์ใบนี้เลยเพราะว่าเป็นใบที่ถูกต้องตามกฎหมายจริงๆนะครับผ่านทุกๆหน่วยงานได้รับการอนุมัติให้ส่งออกได้จริงแล้วเราส่งออกไปแล้วหลายพันต้นนะฮะมันเป็นผลยังไงก็คือว่าถ้าต้นกล้าที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องแบบนี้สามารถส่งออกได้ตั้งแต่ต้นกล้านะครับถ้าต้นโตที่คุณปลูกขึ้นมาแล้วมันมีแก่นไม้นะครับเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยก็ส่งออกได้เช่นเดียวกันนะครับใช้หลักการเดียวกันวิธีการเดียวกันก็คือเขาจะมีที่มาที่ไปไม้ที่ติดบัญชีสองไซเตสก็คือเขาจะควบคุมนะฮะว่าคุณสามารถนำเข้าส่งออกระหว่างประเทศได้ก็จริงแต่คุณต้องได้รับการอนุญาตแล้วได้รับการควบคุมจากประเทศต้นทางถึงประเทศปลายทางด้วยถ้าสมมติคุณปลูกไปแล้วคุณไม่มีใบตั้งแต่แรกเขาเรียกว่าต้นกล้าเถื่อนต้นกล้าเถื่อนเป็นยังไงนะครับก็คือเราสั่งเมล็ดจาก eBay Alibaba มาเรียบร้อยเราเพาะเองปลูกเองขายเองโดยไม่ได้ขออนุญาตใครเลยเวลาส่งออกท่านจะส่งออกไม่ได้นะครับอันนี้คือเรื่องจริงที่เราต้องคุยกันเราต้องพูดกันนะฮะเพราะว่าเกษตรกรเราปลูกไปใช้เวลาเป็นสิบปีถ้าปลูกไปแล้วปลูกต้นกล้าเถื่อนไปสิบปีมันส่งออกไม่ได้มันจะเกิดความเสียหายมากมายคุณเสียเวลาเสียเวลาในการปลูกตั้งเยอะแยะเสียกำลังใจสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณเสียโอกาสปกติแล้วไม้ชนิดนี้มูลค่าเหนึ่งถึงห้า ล้านบาทด้วยซ้ำนะครับถ้าสมมุติคุณปลูกในพื้นที่หนึ่งไร่นะครับแค่หนึ่งไร่ถ้าคุณปลูกสิบไร่ยี่สิบไร่ก็เป็นเงินสิบ ยี่สิบ สามสิบล้านบาทมันถือว่าเป็นไม้ที่มีราคาแพงแพงจริง สี่สิบห้าถึงหกสิบ ล้านบาทต่อหนึ่งคิวบิกเมตรนะครับก็คือลูกบาศก์เมตรนั่นเองลูกบาศก์เมตรหนึ่งซึ่งแพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่านะครับพยุงไทยราคาอยู่ที่สามล้านบาทในตลาดจีนสามล้านบาทต่อหนึ่งลูกบาศก์เมตรหรือคิวบิกเมตรสำหรับพยุงไหหลำหรือเวียดนามเนี่ยราคาอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงหกสิบ ล้านบาทซึ่งแพงกว่าเยอะมากแต่ถ้าคุณปลูกแล้วส่งออกไม่ได้จริงคุณไม่สามารถที่จะออกใบ Export Permit แบบนี้ได้คุณไม่มีที่มาที่ไปของสายพันธุ์คุณไม่มีใบรับรองสายพันธุ์ซึ่งตัวนี้ผมจะโยงมานะครับว่าใบรับรองสายพันธุ์นั้นสำคัญแค่ไหนนะครับมันสำคัญจริงๆสำคัญมากสำคัญต่ออนาคตผู้ปลูกถ้าปลูกไปแล้วส่งออกไม่ได้ทุกอย่างจบนะฮะเพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนให้เกษตรกรที่สนใจในการที่จะปลูกไม้ราคาแพงควรจะศึกษาในเรื่องของกฎหมาย search เข้าไปใน Google ก็ได้นะครับว่าปลูกไม้ฮวงหัวลี่จำเป็นจะต้องมีใบรับรองสายพันธุ์ไหมจำเป็นจะต้องขึ้นทะเบียนไหมไม้บัญชีสองไซเตสมันสำคัญมากเพราะตลาดหลักจะอยู่ที่ต่างประเทศนะครับอยู่ที่ประเทศจีนอยู่ที่ประเทศเวียดนามในเมื่อคุณปลูกไม้ราคาแพงแล้วไม่ใช่ตลาดในประเทศไทยมันเป็นตลาดต่างประเทศเพราะฉะนั้นคุณต้องศึกษาด้วยว่ามันต้องส่งออกนะครับในเมื่อมันส่งออกไม่ได้คุณจะทำยังไงนะฮะมันไม่ใช่ไม้ที่เหมือนไม้สักไม้ประดู่ยางนาชิงชันซึ่งเป็นไม้ในประเทศแล้วมันก็มีตลาดในประเทศซึ่งคุณสามารถตัดขายในประเทศไทยกันเองได้นะครับแต่ในเมื่อเราจะปลูกไม้ราคาแพงไปขายต่างประเทศคุณก็ต้องศึกษาเรื่องนี้อันนี้นะครับเราให้ความมั่นใจกับเกษตรกรบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เราส่งออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ใช่ความเพ้อฝันอันนี้คือเรื่องจริงเราส่งออกจริงส่งออกเรียบร้อยต้นกล้าแบบนี้เราส่งออกไปหลายพันต้นแล้วนะครับเราให้ความมั่นใจได้เลยว่าขนาดต้นกล้าขนาดนี้เราส่งออกอย่างถูกต้องตามกฎหมายไปยังต่างประเทศได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเป็นแก่นไม้ล่ะอีกเก้าปีสิบปีข้างหน้าคุณขุดขายเรามั่นใจแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าต้นกล้าของเราทุกต้นสามารถส่งออกได้ไม้ทุกต้นไม้ทุกท่อนที่เกิดจากต้นกล้าของบริษัทหงมู่ที่ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วเราสามารถส่งออกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ความมั่นใจกับเกษตรกรนะครับการันตีเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำกับมืออาชีพยังไงก็ประสบความสำเร็จแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ